วันนี้เรามาทำความรู้จักกับน้องช้างในปางของเรากัน กับตัวจี๊ดตัวแรก น้องมันนี่ หรือน้องบุญบารมีนั่นเอง หลายๆ คนคงจะรู้จักน้องกันบ้างอยู่แล้ว เพราะน้องเป็นช้างน้อยหนุ่มสุดหล่อที่ทั้งแสบซนและขี้เล่น จนมีแฟนคลับและแม่ยกมาคอยตามจีบเยอะแยะเลย น้องเกิดในปี 2019 นะ ที่สถานที่แสดงโชว์ช้างแห่งหนึ่งในจังหวัดเชียงใหม่ น้องเลยจะแสนรู้เป็นพิเศษ พอได้รับการฝึกฝนจากตอนเป็นช้างโชว์มา แต่แล้วปางของเราก็ได้ไปรับน้องมาดูแลต่อเมื่อปี 2023 จนตอนเนี้ยน้องได้กลายมาเป็นช้างน้อยขวัญใจแม่ๆ และนักท่องเที่ยวของที่ปางไปซะแล้ว และถ้าใครอยากมาชมความน่ารักของน้องมันนี่ ก็แวะมาทักทายกันได้นะคะ ที่ Bangkok Elephant Park อยู่สุวินทวงศ์ 110 หนองจอกกรุงเทพ และจาก feedback ของคลิปที่แล้ว เราขอขอบคุณแม่ๆทุกคนด้วยนะคะ ที่เอ็นดูน้องช้างของเรา และดีใจมากๆเลยที่ทุกคนชื่นชอบคลิปที่เราทำยังไงก็ฝากติดตามคลิปต่อๆไปของเราด้วยนะคะ